มาเนี้มาเจอกันอีกแล้วมาอนี้มาตึกสะลุ่งเดี๋ยวสิพาไปเบิง่งเ้ยพี่น้องเ้ยมาตึกสะลุ่งยู่หนองสะน้องเดี๋ยวเาสิไปยอ่อห้าย่อเลยหลายติบแล้วเขาสิห์หนเบิ่งป่า เฮ้ย <Hey, S 2> ถือปลาตัวหนึ่งมาพี่อเอาของก่อนนี่มหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยมหาอยู่หากินได้ไหมไตคอนไหม Ôi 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 chỉ tốt ạ. Hơi, thì cứ buồn nhạt luôn. Pa nói. Ồ oh, mà bơm còn. Để chị khai em bơm. Đây. Hơi thử ý là thử ý oh. gì lọt là ô. Cứ chỉ lo đó sao. Ô. Bắc hình thì nó ơi. ปลาเข็งนี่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 น,นี่โอ้ย,อยดิดดีดตัวน้อย,อย,อยเขาก็ได้ปาลาละหลายตัวตื่นแล้วยอร้ายเทื่อละตัวสองตัวร้ายเทื่อกับร้ายโตกับร้ายขึ้นร้ายขึน้นเนาะ เราต้องมีความอดทนย่อเสือลุงลบัตถือบัตบ่อถือเนาะเมนอีนรีกับสมพรม,มีนี้เขากลับมาสองคน น้อยนอยีกอยปอยนอยฮะโอ้ยมเมนปลาพี่อมันลงมาแต่หน้ากันพุ่นมันลงมาแต่น้องกันปุ่น อนนี้กับไม่ขอนมาเติกเบสเพาะไม่ใส่ก็นนไ่มีนั่นมาเถอะน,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 นี่นี่นนไง อันนี้ก,กัมาอันนี้ดูงคู่ตกน้อนนียมันตึกอยู่พี่่ะบุกิน ชอไอ้น่องตึกเบ็ดคุณซีไปนั่งยู่คอนใหม่คุณซีเบื้องไปเบ้งรักการก็จะรุกก่อนป้าเราถารากันยังกระตึกสลุงเป็นอยู่ได้พี่น้องเลยชลุงล้ทีก็ชนลุงห้าบน ก้างก้างก er ้างคอยสิท้ายนี่กาลูงค่ะาลูง่ะไมละบอจับขามันใช่เป็นไรนี่อไปจับขาแล้วใช่ไหมเหมือนใช้ขาน่ะจับเส้นนี่ ถือขาวบ่ไม่ถือขาวเขาบ่เออจิน่าเมื่ออยากกินขาวกมื่ออะไรอยากินข่าวากซุป่ใช่หาเจ้ากระซุปใช่แล้วกระไทยอยู่ห้าเป็นหนา mất tích đi đi. Đi, đi. đi đi thì đi về nho nho đi nho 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 đi đi ปที่อยู่บบเฮท่าโวเน้องปากระพงที่นี่ทาคนนีแต่แ่อาวายยูบ่เดีนี่ยอดนะเด้อยอดโลดโอ้ยบ่ตรเนั่เเบนบ่มี่อ้อ

ย่อยอีกบาทนึ่งบาทนี้ต้องได้แน่อน,นอนปักขะนเลยเนาะ <c oughs> ผูู้้ชิดเบทนนะขอกบบับบมากินข้าว <c oughs> เขา่อมากินข้าวเขาีแนวกินข้าวเขาแล้วเป็นแวนวเีย ก่อนหม่ก่อนประมาณบ่อนอยู่มันหับบ่มาหน,น, <c oughs> น้าบ่หลาย boquinos sí. y...